สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Sugary อะไร Sugary อะไร
ชูลี่พี่วา
Sugary Ava ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาอวด ของฝากจากญาตินะคะ ที่ซื้อชุดเจ้าหญิงมาให้ลิบบี้จากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ ซึ่งตอนนี้ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เขาเปิดโซนใหม่เป็นโซน Frozen แล้วคือน้องของไหมนะคะเขาก็ไปเที่ยวมา แล้วเขาก็ซื้อชุดเจ้าหญิงเอลซ่ามาฝากน้องลิบบี้ถึง 3 ตัว ตัวที่ 1 มันเป็นอย่างนี้ เนี่ย เห็นปะมันเป็นอย่างนี้
ไม่โฮ
ตรงชุดที่มันเป็นเสื้อคลุมนะคะ ลิบบี้ตรงชุดที่มันเป็นเสื้อคลุมอ่ะมันเป็นอย่างนี้สามารถ แกะ เปิดออกได้ แต่มันก็จะแบบ เนี่ยมันสามารถแกะออกได้ ซึ่งเราจะใส่แบบมีผ้าคลุมหรือไม่มีผ้าคลุมก็ได้นะคะ
เราใส่ที่มีผ้าคลุมอ่ะ
อยากใส่แบบมีผ้าคลุมหรือไม่มีผ้าคลุม
ผ้าคลุม
นี่
ใส่ผ้าคลุม
ตัวแรกนะคะ สีสดสวยเนื้อผ้าดีมากเนี่ย แต่ว่าใส่แล้วถ้าเกิดอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ก็อาจจะร้อนนิดนึงสีดำอันนี้เป็นไซส์ up to 104 เซนติเมตรนะคะ
นายอ่ะ
ซึ่งลิบบี้สูงประมาณ เกือบ100 เซนติเมตรพอดีก็ใส่ได้พอดี
อะไรอ่ะแม่
อะไร
อะไรอ่ะ
รอรีวิวชุดอยู่
เอ้าทำไมอ่ะ
ต่อไปนะคะชุดที่ 2 ชุดนี้ น่ารักไหมเลื่อมเลยน่ารักมาก แบบโอ้โหน่ารักมากจริงๆให้ดูใกล้ๆมันจะปักเป็นเลื่อมๆสวยงามมากชุดนี้ ไหนลองทาบตัวพี่บี้ดิ อ๋ออย่างนี้นี่เองชอบไหม ชอบก็พูดสิ
ชอบ
ชอบ
ชอบชอบ
ต่อไปเป็นตัวที่ 3เธอเดินเดินดัง ดัง
ส
นี่ตัวที่ 3 มันจะ
อะไรอ่ะแม่ แม่ใจ
พี่อย่าเล่นไมมันจะหนีบเป็นอย่างนี้ เป็นเปิดไหล่อย่างนี้นะคะ
อะไรไม่ง่ายอ่ะ
นี่เป็นเปิดไหล่อย่างนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องลิบบี้ fitting ชุดให้ดูชุดที่ 1นะคะไหนโชว์ค่ะปีกค่ะข้างหลังเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้หมุนเลยหมุนเลยหมุนอีก วู้ฮู้สวยมาก สวยเดี๋ยวเรา
มันแรงอ่ะ
มันอะไรนะ
มันลมแรงอ่ะ
มันลมแรงก็ดีไงจะได้ไม่ร้อน สวยมากเลย Full turn ค่ะ หมุนค่ะ สวยมากค่ะ และนี่ก็คือชุดที่ 2 นะคะ ที่เป็นปักเลื่อมนะคะ ที่ได้มาจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ Frozen หมุนเลยโห หมุนสวยมาก หมุนอีก หมุนอีกนางแบบ ชอบไหมคะชุดนี้
ชอบ
มาเลยค่ะนางแบบ
หนูยังไม่ถอด
ใช่ ยังไม่ถอดไง หมุนเลยค่ะ สวยมากเลยมี่ชุดนี้สวยมากนะป่านเลือกมาให้ถูกใจมากมองกล้องหน่อยโอ้โห หยุดค่ะ หมุนค่ะ โอ้โห เกือบล้มเลย วิแป๊บหนึ่งหมามาลืมปิดไมค์ให้ เวลาพูดจะได้ยินเสียงดังๆ
แม่คะ
ขา
หนูจะหุ่นให้ดู
ชอบไหม
ชอบ
ใน3ชุดนี้ลิบบี้ชอบชุดไหนมากที่สุด
ชุดนี้กับชุดนี้
ชุดนี้กับชุดนี้ก็คือชุดไหนก็ไม่รู้ค่ะเราก็ขอจบการรีวิวชุดเจ้าหญิงเอลซ่าจากดิสนีย์แลนด์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เอาทำไมอ่ะ แต่
บาย